เนี่ยครับได้ผักมาแล้วผักกาดเนี่ย เยอะเลย เนี่ยผัก เตรียมทำผักกาดดองไว้กินครับอาศัยว่ากินนานเลยเนี่ย เนี่ยครับได้ผักมาก็จะทำผักดองเก็บไว้กินต่อ จะได้กินนานๆครับ
อย่างโควิด
อืม
มันคือบ่ไปนั่งอยู่หม่องเธอเตะอยู่
เอาครับ แก้วิกฤตได้ครับทำผักดองไว้กิน สถานการณ์หยุดสิบสี่วัน ระดับประเทศปิด เราก็เลยต้องทำผักดองไว้กิน ใช้ผักให้เป็นประโยชน์
โอ้คันละนิดเดียวเองอะ
อืม เนี่ยมาดูวิธีดองครับเนี่ย เอาเอาเกลือโรยก่อน
คันละเหลือนิดเดียว
เราจะใช้มือขยำครับ เนี่ยครับเราต้องขยำ ขยำจนได้ที่นั่นแหละครับ อร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องรู้ หลังจากนั่นแหละครับ ที่มันดองเสร็จแล้ว ขยำจนน้ำเขียวมันออก
น้ำหินน้ำหิน โอ้เขาถือว่า ทำคนเดียวทำไมมีเสียงสอนเนาะเรื่องพอจะคิด
ใช้แรงพอประมาณครับ ถ้าจะให้ง่ายนะครับก็คือต้องไปผึ่งแดดผึ่งลมก่อนให้ผักมันยุบก่อน ตอนนี้ยังผักยังไม่ยุบเลยทำก่อนเลย นี่นะครับ ขยำเริ่มได้ที่แล้ว เนี่ยครับเริ่มได้ที่แล้ว
โอ้มันเน่าแล้วกัน มันเน่ายังไง
เนี่ยยำเริ่มได้ที่แล้วเนี่ยครับหลังจากนั้นก็ เอาไปล้าง น้ำ ออกครับเนี่ย อืม ไปล้างน้ำก่อนอันนี้คือหน้าตาหลังจากล้างน้ำเสร็จนะครับเนี่ยครับ เนี่ยคือได้ที่แล้วเนี่ย อันนี้คือขั้นตอนต่อไปนะครับก็หลังจากขยำเสร็จนะครับเนี่ย ขยำจนได้ที่นะครับ ก็มาทำขั้นตอนต่อไปครับ เนี่ย แล้วก็เตรียมน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ เพื่อจะมา เนี่ยมาใส่กับตรงนี้ครับ อืม มีเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปครับหลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วครับ ล้างน้ำเขียวของผักออกนะครับ นะครับ โอ้เยอะเหมือนกันครับได้เต็มกระมังเลยเนี่ย อืม โอ้ได้เยอะครับ เราก็มาใส่เกลืออีกที่นึงครับแต่อย่าให้เค็มนะครับลองชิมดู ให้มันพอดีครับ คลุกเคล้าให้ทั่วครับ ให้เกลือมันทั่วหรือว่าชิมดูนะครับชิมน้ำดูว่ามัน เค็มไหม หรือชิมให้มันพอดี หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ครับ เนี่ยประมาณสองอาทิตย์
นี่ก็สิล้างน้ำกัน
หรือเอ้ยวันสองวันก็ได้กินแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับผักดองจากสวนผักสดๆของลุงชาติครับ เก็บไว้กินในสถานการณ์โควิดนะครับโคโรนานี่ครับ ก็ พากันหยุดทั่วบ้านทั่วเมืองครับสิบสี่วันครับ Bahrain ก็หยุดสิบสี่วันครับ เติมน้ำอีกครับน้ำไม่ท่วม ผักมันจะไม่ดองไม่เค็ม นะคนให้ทั่วครับ ลองชิมดูครับ อืม ยังไม่เค็มเติมเกลืออีกครับ เอาให้พอดีนะครับอย่าให้เค็ม
เต็มกระมังอันนี้เลยนี่
อืมเต็มกระมังเยอะมาก เนี่ยครับแค่นี้แหละครับดองไว้วันสองวันก็ได้กินละ เนี่ยครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผักดอง นี่ครับ เนี่ยเรียบร้อย อันนี้ทำกินเองครับก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือครับ เรียบร้อยครับ